เกิดอะไรขึ้น ต้ามิสเตอร์ทีมประกาศไม่ร่วมงานปิงปองศิรศักดิ์กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนๆที่ฟาดฟันกันยับสนั่นโลกออนไลน์กับกรณีของละมุนแบน ที่สมาชิกประกอบไปด้วยจักรชวิน ปิงปองศิรศักดิ์และต้าสุรชัยหรือต้ามิสเตอร์ทีม ที่ล่าสุดต้าสุรชัยออกมาประกาศว่าจะไม่ขอร่วมงานใดๆกับปิงปองศิรศักดิ์ ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าหรือเบื้องหลัง เรื่องราวเริ่มต้นมันเกิดขึ้นเมื่อปิงปองได้โพสต์ผ่านทวิตเตอร์ตัวเองว่า เมื่อคนที่เคยเกลียดเรารวมหัวกันด่าลับหลังเราแต่เอาผลงานเราไปหากิน ก็ดีนะ เห็นไหมชีวิตพวกแกมันหนีผลงานที่ฉันทำทิ้งไว้ให้ไม่ได้หรอก กระทั่งเวลาต่อมาต้ามิสเตอร์ทีมก็ออกมาเคลื่อนไหวตอบโต้กลับว่า ไม่ได้เอาเพลงไปหากินนะครับเอาไปร้องงานการกุศลช่วยแผ่นดินไหวตุรกี ไม่มีค่าตัว ผมเป็นคนอยากให้เล่นเพลงนั้นเองครับ เพราะเสียดายดนตรีและลายประสาน แค่นั้นเองจริงๆ เพลงเราสองคนมีพอเล่นหนึ่งคอนเสิร์ตสบายครับ ผมพูดไม่บ่อยครับ ขอชี้แจงตรงนี้ทีเดียวนะครับ ด้านจักรชวินก็ได้อธิบายเพิ่มเติมว่า งานนี้การกุศลจริงๆครับ ผมขอโทษที่ไม่ได้ขออนุญาตก่อน พวกผมไม่รับค่าตัวเลยสักบาทมันเป็นงานที่ไปช่วยกันจริงๆ แต่ต้องใช้เพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์กับค่ายใหญ่ เพราะเขาคิดค่าลิขสิทธิ์เพลงละ หนึ่งหมื่น กว่าบาท ซึ่งเพลงที่เป็นลิขสิทธิ์ของค่ายใหญ่ ผมใช้เพลงเดียวครับ ส่วนเพลงอื่นเป็นเพลงที่เป็นลิขสิทธิ์ของผมเองส่วนเพลงที่ลุงเขียนเนื้อ โดยผมแต่งทำนองเองนั้น ผมนำมาใช้เพราะลุงอนุญาตแล้วนะครับ ส่วนงานที่เรามอบให้กันผมว่าเรารู้กันดีว่าเป็นยังไง ผมไม่ติดค้างอะไรใคร ส่วนใครจะอยู่กลุ่มไหนผมเชื่อว่าผมเป็นเพื่อนได้กับทุกคนครับ รักและคิดถึงนะครับ พร้อมแนบภาพแชทครั้งที่ปิงปองพิมพ์ในกรุ๊ปไลน์ของละมุนแบนว่าได้ไปยุติสัญญากับทางต้นสังกัด แต่ทางต้าและจักยังสามารถไปต่อในนามละมุนแบนและสามารถนำเพลงของวงไปร้องได้ตามปกติ จากนั้นต่างฝ่ายต่างโพสต์ข้อความฟาดฟันรัวๆแบบไม่มีใครยอมใครกระทั่งล่าสุดต้า ออกมาประกาศพ่อจบปัญหาดราม่าดังกล่าวโดยระบุว่าขอพูดอีกครั้งเดียวนะครับผม.นายสุรชัยวงศ์บัวขาวขอประกาศไม่ขอทำงานร่วมกับนายศิรศักดิ์อิทธิพลพาณิชย์ ในทุกกรณีหลังจากนี้ไปไม่ว่าจะเบื้องหน้า หรือเบื้องหลังด้วยเหตุผลส่วนตัววันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองาม ผมขอจบเรื่องนี้แบบนี้ครับด้วยความเคารพทุกฝ่าย ทั้งนี้จักชวินยังมีการแชร์โพสต์ดังกล่าวของตาพร้อมระบุเพิ่มเติมว่า ด้วยความเคารพนะครับเหนื่อยมานานเหมือนกันรักษาตัวเองด้วยนะครับ เป็นห่วงครับ